อีบูบี้ข่อยกำลังขึ้นดอยสุเทพพี่น้อง ข่อยกำลังหูอื้อนะจ๊ะไปกับอีบูบี้ข่อยนะจ๊ะ บูบี้มาแล้วจ้าสักแงกมาลักมักแลกถึงแล้วจ้าดอยสุเทพนะคะ หูอื้อเลยจ้ะ ร้านอีสานรสแซ่บ ข้าวซอยดอยสุเทพ ร้านกัดจังตังกันจัง ร้านคุณยาย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแล้วก็จะไปขึ้นลิฟต์นะคะแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรยังไงก่อนก่อน ที่อีกแล้วคุณนะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วยุงกัด โปลกปกอยู่
นี่จะออกก็คือบันไดบนอย่าไปใกล้แช่ใกล้อะไรนะไป
ตามตูดป้าดีกว่าเว้ย
ซอยเนื้อสองสาม
ปลาร้านไหน แต่พี่น้อง พี่น้องจ๋าฮอดแล้วฮอดเชียงใหม่อีหลีมื้อเช้าจุ่มมาบ่ฮอดเชียงใหม่มื้อนี้ฮอดแท้แล้ว ฮอดแล้วเด้อ ข้าวซอยหมูเด้อจ้าเด้อข้าวซอยหมู อะไรอื้อแล้วอ่ะ
ข้างบนอะไร เท่านี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วฮอดอีหลี ฮอดแท้ๆ
อืมทำไมเขาได้เส้นกรอบอ่ะเอาคนละครึ่งเหรอ
หอมกะทิ
ขอมะนาวเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ ขอมะนาว
เอามีเอามีกรอบด้วยครับมะนาวเอามีกรอบ
ป้าเป็นคนเปรี้ยว
กะทิหอมหอม
แต่ยังว่าทั้งต้นใบปุ๋ย เท่านี้หน่อย
กะทินี่กะทิกล่อง
ไม่ตอนจะตอนจะตักมา
ใส่ปิ พริกผัดเข้าไป อุ้ยพริกเขามุนดีเนาะ คือพริกไทยนี่
พอเนี่ยไปจอด
ไปซ่อน อาจจะ เพราะ
นี่มันมีแต่น้ำมันเอาเอากลมๆมันนะ
แข็งๆนี่อ่ะ เชีย
ก็ผักดองหวานเจี๊ยบเลย
ไป
ทำไมมันมือสั่นมาวะ
มือสั่นไม่รู้เป็นไร
อืม ได้ละ
มาเอากี่ซีก
ใครเอาบ้าง
เอา
ใครเอามีกรอบบ้าง
อืม
เน่าไหม เอ้า
อืม ใส่หอมแดง ผักดอง
อุ๊ เดี๋ยวไม่เอา โลกขับกระไดกระไดมันอยากนะเนาะ
อะไรวัด
เอาเดิน
แล้วก็การยา
กินเสร็จแล้วบอกบอกขึ้นด้วยวะสิ
อืมบอกขึ้นยังได้มีอันนั้นเดียว
มันมีลิฟต์อยู่ อืมแซ่บ
ต้องเดินขึ้นเดี๋ยว เราจะเดินขึ้นแน่
เอาดิ แต่เดินลงโอเคนะ
ขึ้นไม่ไหวแล้วหัวเข่า แต่ถ้าลงโอเค
ลงทำคอนเทนต์นะ อย่าดีเดียว
โอ้ย
เรารถเด้อสิลงลิฟต์ดอกขึ้นลิฟต์ดอก
แม่อินนะ กูจะย่างลงได้พันมา
สรุป
เกาะมาเลยเหรอครับเครื่องด่างต้องลงแล้วไปไม่ได้
ไม่มีลิฟต์แบบรับครึ่งทาง
โอ้ย อีเจก็แบบอีเจอีฮานี่เอ้ามึงอยากลงเองเนาะ มันก็ลงด้วยนะไปเนาะ ลากมา ไปยังไม่มากัน ได้กินแต่มะฮุ่งล้นเอาไปเสร็จเนาะ แต่บ้านติดเจอมาก ประเด็กยังไงสีสมเลยป่า ไปหวาน
น้ำหรือเปล่า
ไปหวานแน่นอนกินตำแตงเขาดู
หาซื้อ
เขาแต่แรก
แซ่บบ่แซ่บ
ร้านเป็ดมาคอมเมนต์นะลูก
อืม
ร้านเป็ด ร้านเป็ดที่อุดรเนื้อที่ไหน
ก็มาเขาก็สิทายจังซี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังเลือกรูปกันค่ะ โอ้ยมันกระเบื้องกระโหลดเหงื่อไหลลง กี่ใบอ่ะ
ใบละหนึ่งร้อยเอาเยอะ
แล้วแต่เราจะเอาใบละร้อยเอากี่ใบอ่ะเอากี่ท่า
เอาทั้งกินทั้งนั่งไหม
เอาทั้งคู่เลยปะเอาไว้ไปบ้านประดับบารมี
สองร้อยเองเนี่ย
คิดเองไม่ได้อีกแล้วบ่าวบัสเนี่ยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงไปทั้งหมู่ บางแน่พี่น้อง ภาพพระนอนแกะสลัก จากไม้ รอบวัดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุด จุดชมวิวแล้วก็ จุดกินกาแฟเนาะ ทอฟฟี่กับป๋ากับบาทกำลังมากค่ะ ป๋าก็คือพี่เขยไม่น้อยนั่นแหละจ้ะ จริงๆไม่น้อยจะเอิ้นพี่เขยว่าพี่หมูซื้อเพิ่นหมูซื้อเพิ่นซื้อหมูเป็นพี่เขยไม่น้อยปกติไม่น้อยจะบ่ค่อยเอิ้นป๋าดอก มีรอบนี้แหละเอิ้นป๋าป๋าตามละตามเลน ก็เลยได้เอิ้นนำนะคะปกติไม่น้อยจะเอิ้นแต่พี่หมูเอิ้นซื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นพี่เขย ก็เลยเอิ้นน้ำลูกน้ำหลาน น้ำเหลนเดี๋ยวรอเพิ่นมาเฮาก็สิ นั่งกินกาแฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่น้อยพาไปเบิ่งจุดนี่แม่น้อยเห็นเพิ่นห้อยอีหยังน้อ ร้านขายของฝากของที่ระลึก ดูก่อนเราจะได้อะไรติดมือไปไหมตรงนี้ ไม่น่าจะ ส่วนตรงนี้ น่าจะเป็น พวกวัตถุมงคลนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ป๋ามาไหม
ไปแล้วเราไปนั่ง
เราลงข้างล่างเลยก็ได้ถ้าเราไม่มีอะไรทำ
ขนมอะไรอ่ะ แพนเค้ก
งั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่าลูกปะ ไม่เอาลูกอย่าเอาเยอะ เพราะเราดูแลไม่ทั่วถึงเราบูชาไม่ทั่วถึง เอาเท่าที่สำคัญของเราก็พอ ทางลงอยู่ไหนนี่แหละสำคัญไม่ลงบันไดนะจ๊ะตายนะจ๊ะ แล้วก่อน ถามพี่ อ๋อ ขอโทษนะคะทางลงรถรางไปทางไหนคะขอบคุณค่ะ โอ้นี่คือทางลงค่ะ
ดูเหมือนจะเดินได้อยู่นะ
โอ้ยลูกเอ้ยอย่าว่าเถอะได้ปัวกันแท้ละมื้อนี้ บ่เอาดอกค่ะ เอาบ่ เอาอยู่บ่
แล้วแต่ คอนเทนต์หรือไม่แล้วแต่
ถ้า ถ้าเฮายางลงเฮากะจะได้บุญเด้
เราก็จะหลับเร็วไงวันเนี้ย
มันแม่นบ่ล่ะป้าก็สิพาไปย่างงันถนนคนเดินไปไทยทุดเจ้านายอีกได้เก็บพระวรกายเถอะจ้ะเก็บร่างกายเถอะลูก อย่าว่าคอนเทนต์คอนเทนต์เราซื้อลูกบัตร ขาลง เอา ทั้งขึ้นทั้งลงเหรอ กินน้ำเย็นไหมคนละครึ่งขวด จะได้ไม่ต้องเป็นภาระ
มีเหรียญไหม
มีอยู่ มั้งมาดูสิ กระเป๋าเงินล้านคนนี้
เกลียด
ห้ามใส่กระเป๋าห้ามแบกกระเป๋า ถุงหิ้วก็เงินกับโทรศัพท์สองเครื่องพี่น้องเลย โอ้ยโอ้ยทำไมทิ้งสาย สายเอ็นกระเป๋าเงินล้านข่อยจังสั้นล่ะลูก เดี๋ยวเขาสิมานั่งเศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งอยู่แถวนี้ก่อนเด้อจัดเออ เขาค่อยลงไปเขาถ่ายรูป สวยงามตามท้องเรื่อง อ๋อทางลงเราก็ต้องรอทางนี้แหละแต่ว่า เรายังเดินดูข้างล่างได้อีกเยอะ ถ้าอยากดูทั่วๆในแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกัน ฝากพี่น้องไปเบิ่งในช่องจ้อยเอื้อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เพราะแม่น้อยเป็นคนไทยคนเดียวพอเจเอื้อยแล้วยางบ่ไหวค่ะ ต้องเข้าใจนะเจเอื้อยหกสิบกว่านะจ๊ะ นางอยู่ในวัยเกษียณแล้วแต่นางใจเข้มแข็ง นางก็กินเที่ยวไปเรื่อยนะคะ นางเอากำไรชีวิตแล้วช่วงนี้ ไป นั่งพักก่อนก็ได้ลูก หนูกินไปก่อน ลงแล้วจ้า ค่าบัตรคนละยี่สิบ ขึ้นลง
ก็ทำแข็งแรงขนาด